สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับคุณครูเชอรี่แล้วนะคะ ในวิชาวิทยาการคำนวณของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ วันนี้เรายังอยู่กับหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ ชื่อหน่วยว่าแอปพลิเคชันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูมาตรฐานกันก่อนนะคะ มาตรฐานว สี่จุดสอง ค่ะ เข้าใจและใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตจริงนะคะ อย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบค่ะ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ และการสื่อสารในการเรียนรู้ในการทำงาน และการแก้ปัญหาที่พบนะคะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ รู้เท่าทันและมีจริยธรรมค่ะ ตัวชี้วัดค่ะ ว สี่จุดสอง ม สามทับหนึ่ง ค่ะ พัฒนาแอปพลิเคชันที่มีการบูรณาการกับวิชาอื่นอย่างสร้างสรรค์ จุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ บอกความหมายประเภทของการพัฒนาแอปพลิเคชันได้นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ในหัวข้อที่สองแล้วนะคะ หัวข้อการพัฒนาแอปพลิเคชันค่ะ ซึ่งในหัวข้อที่สองเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชันใช่ไหมคะ จะเป็นเรื่องของการขั้นตอนการพัฒนาแอปพลิเคชันหรือซอฟต์แวร์ในการพัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูจะพูดถึง เอ่อเบื้องต้นก่อนนะคะ เบื้อง เบื้องต้นของแอปพลิเคชัน อย่างแรกเลยเนี่ยเด็กๆก็ต้องมารู้ก่อนว่าแอปพลิเคชันคืออะไรนะคะ เด็กๆรู้จักแอปพลิเคชันไหม คุณครูคิดว่าเด็กๆรู้นะคะ เพราะว่าในโทรศัพท์มือถือของเด็กๆเองเนี่ยทุกคนมีแอปพลิเคชันแน่นอน หรือแม้กระทั่งเด็กๆเนี่ยที่เรียนกับคุณครูอยู่เนี่ยใช้ Google Meet เรียนใช่ไหมคะ Google Meet ก็คือแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งนั่นเองค่ะ ในแอปพลิเค เอ่อ แอปพลิเคชันนะคะ มันจะเป็นโปรแกรมที่ถูกพัฒนาขึ้นมานะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการของเราในด้านต่างๆนะคะ อำนวยความสะดวกให้ด้าน เอ่อ อำนวยความสะดวกให้เราในด้านต่างๆ เช่น อะไรบ้าง เช่นคุณครูบอกว่า อำนวยความสะดวกในเรื่องของการ เอ่อ สนุกสนาน เพิ่มความสนุกสนาน เพิ่มความบันเทิงให้เรา แอปพลิเคชันนั้นมีแอปพลิเคชันอะไรบ้างที่สร้างความบันเทิงให้เรา ก็จะเป็นพวกแอปพลิเคชันที่เราเอาไว้ดูหนังฟังเพลงใช่ไหมคะ หรือแม้กระทั่งเล่นเกมเองก็ตาม สิ่งเหล่านี้ค่ะล้วนเป็นแอปพลิเคชันที่สร้างความบันเทิงให้เราทั้งนั้นเลย ทีนี้คุณครูก็จะแบ่งแอปพลิเคชันนะคะ ออกเป็นสองแอปพลิเคชันด้วยกัน ตามในที่คุณครูจะสอนต่อไปนี้เลยนะคะ แอปพลิเคชันที่คุณครูจะแบ่งเป็นสองแอปพลิเคชัน คือแอปพลิเคชันระบบกับแอปพลิเคชันที่ตอบสนองความต้องการของกลุ่มผู้ใช้ สองอย่างนี้แตกต่างกันยังไงนะคะ มันเป็นยังไง เอ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยค่ะ อย่างที่คุณครูบอกไปเลยนะคะว่าแอปพลิเคชันเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทด้วยกัน นั่นก็คือแอปพลิเคชันระบบกับแอปพลิเคชันที่ตอบสนองความต้องการของกลุ่มผู้ใช้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันก่อนเลย ตัวแรกคือแอปพลิเคชันระบบค่ะ เป็นส่วนของซอฟต์แวร์พื้นฐานนะคะ หรือที่เราเรียกว่าระบบปฏิบัติการนั่นแหละ เป็นตัวที่รองรับการใช้งานของแอปพลิเคชันตัวอื่นๆนะคะ หรือโปรแกรมต่างๆ ที่ติดตั้งอยู่ภายในอุปกรณ์เทคโนโลยี ซึ่งปัจจุบันนะคะ ระบบปฏิบัติการพวกนี้ค่ะ ที่ได้รับความนิยมเนี่ย เช่นโทรศัพท์ของ Apple โทรศัพท์ iPhone นะคะ เราจะใช้ระบบปฏิบัติการ iOS นั่นเอง หรือถ้าเกิดเป็นพวกโทรศัพท์มือถือของ Samsung Huawei แอป เอ่อ อะไรอีกล่ะ Oppo ใช่ไหมคะ พวกนี้ค่ะ เขาจะใช้ระบบปฏิบัติการที่เรียกว่า Android นะคะ ถ้าเป็นโทรศัพท์ เอ่อ คอมพิวเตอร์นะคะ คอมพิวเตอร์เราจะใช้ระบบปฏิบัติการ Windows และถ้าเกิดเป็น MacBook คอมพิวเตอร์ของ Apple นะคะ เราจะใช้ระบบปฏิบัติการของ Mac นั่นเองค่ะ คราวนี้พอเด็กๆดูแล้ว อ่ะ เด็กๆคุณครูให้ดูภาพอีกรอบหนึ่งนะคะ แอปพลิเคชันระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น iPhone นะคะ เห็นไหมคะ ใช้ iOS โทรศัพท์ Samsung Oppo อะไรอีกล่ะ Huawei ต่างๆเนี่ยค่ะ จะใช้ Android ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์นะคะ ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows นะคะ แล้วก็ MacBook นะคะ ใช้ระบบปฏิบัติการของ Mac นั่นเอง คราวนี้มาดูตัวที่สองบ้างค่ะ ประเภทที่สอง คือแอปพลิเคชันที่ตอบสนองความต้องการของกลุ่มผู้ใช้นะคะ จะเป็นส่วนของโปรแกรมประยุกต์ต่างๆค่ะ ที่ทำงานภายใต้ Windows อีกทีหนึ่ง อ่า ภาย ภายใต้ระบบปฏิบัติการอีกทีหนึ่งนะคะ เช่นในโทรศัพท์มือถือเนี่ย เขาก็มีแอปพลิเคชันต่างๆ ใช่ไหม แอปพลิเคชันต่างๆ พวกนี้ค่ะ เขาจะทำงานภายใต้ระบบปฏิบัติการอีกทีหนึ่ง เอ่อ ซึ่งแอปพลิเคชันเหล่านี้ค่ะ เขาก็จะมีวัตถุประสงค์เฉพาะอย่างของเขาเลย เช่น แอปพลิเคชันนี้ใช้เพื่อการศึกษา แอปพลิเคชันนี้ใช้เพื่อความบันเทิง ใช้เพื่อการติดต่อสื่อสารนะคะ โดยแต่ละแอปพลิเคชันนะคะ เขาก็จะสามารถแบ่งแยกออกเป็นได้หลายกลุ่มนะคะ แล้วแต่เลยว่า เฮ้ย แอปพลิเคชันเนี้ยเขาเพื่ออะไรนะคะ เขาออกแบบมาเพื่ออะไร เช่น คุณครูสอนเด็กๆเนี่ยใช้ Google Meet อยู่ใช่ไหม เด็กๆก็แอปพลิเคชัน Google Meet ก็ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันเพื่อการศึกษาได้เช่นกันนะคะ แอปพลิเคชันอะไรอีกมีเยอะเลย อย่างสมมุติว่า Facebook TikTok เองเนี่ย หรือ YouTube Instagram เนี่ย พวกนี้ค่ะมันเป็นแอปพลิเคชันเพื่อความบันเทิงนั่นเองนะคะ แอปพลิเคชันต่างๆในโทรศัพท์มือถือเราเนี่ย เราโหลดไว้เนี่ยเยอะมากเลย หลายแอปพลิเคชันมากเลย แต่เด็กๆสามารถจัดประเภทได้ไหมคะว่า แอปเนี้ยควรอยู่ในประเภทไหน เป็นควรอยู่ในด้านใดนะคะ คราวนี้ค่ะคุณครูก็จะมา ยกตัวอย่างด้วยความที่แอปพลิเคชันหนึ่งเนี่ยมันเป็นได้หลายด้าน อย่างคุณครูบอกว่า ไลน์ เนี่ย ไลน์ เนี่ยมันเอาไว้ติดต่อสื่อสารใช่ไหม นอกจากติดต่อสื่อสารแล้วเนี่ยครูว่ามันก็อยู่ในหมวดของความบันเทิงได้เหมือนกันนะ เพราะมันก็ให้ความสนุกสนานได้เหมือนกัน ด้วยความที่มันแบ่งได้หลายด้านใช่ไหมคะ คุณครูก็เลยจะแบ่งออกให้เป็นสามด้านหลักๆละกัน สามด้านหลักๆที่คุณครูจะแบ่งแอปพลิเคชันแต่ละแอปเนี่ยนะคะ จะมีแอปพลิเคชันด้านการศึกษา สอง คือแอปพลิเคชันด้านสาธารณสุข แล้วก็ สาม คือแอปพลิเคชันด้านความบันเทิง เดี๋ยวเรามาดูความหมายของแต่ละด้านกัน แล้วเราจะมาจัดหมวดแอปพลิเคชันในโทรศัพท์เราว่าแอปเนี้ยควรอยู่ในด้านไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เริ่มแรกนะคะ แอปพลิเคชันด้านการศึกษาค่ะ เป็นแอปพลิเคชันที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ใช้ในห้องเรียนให้เกิดความสนุกสนาน ช่วยเพิ่มปฏิสัมพันธ์ต่างๆนะคะ ระหว่างผู้เรียนกับผู้สอนให้มากขึ้น บางแอปเนี่ยสามารถตรวจสอบการมาเรียนของนักเรียนได้ด้วยนะคะ เช่นสามารถเอาไว้เช็คชื่อก็ได้ อย่างตัวนี้เด็กๆเคยใช้แน่เลย อีกาฮอตเนี่ย ที่คุณครูเขานิยมใช้เอามาเล่นเกมกันใช่ไหมคะ สามารถตอบคำถามได้ แล้วก็สามารถสรุปผลคะแนนได้เลยว่า เฮ้ย คุณตอบคำถามอยู่ในอันดับที่หนึ่งนะคะ คะแนนมากที่สุดเท่าไหร่ ใครได้อันดับที่หนึ่งเรียงลำดับได้เลยนะ หรืออีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวข้างๆกันนี้นะคะ เป็นเอาไว้สำหรับเช็คชื่อได้ เช็คคำตอบของนักเรียนได้นะคะ สแกน เอ อาร์ Code ได้นะคะ ยังมีอีกหลายแอปพลิเคชันเลยนะ ด้านการศึกษา เดี๋ยวเด็กๆลองดูซิว่ามีด้าน เอ่อ มีแอปอะไรบ้างที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือของเรา แล้วเป็นด้านการศึกษา ส่วนมาดูตัวที่สองกันบ้างค่ะ แอปพลิเคชันด้านสาธารณสุขค่ะ เป็นแอปพลิเคชันที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อช่วยในการดูแลและการจัดการเกี่ยวกับสุขภาพอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับประทานอาหาร การออกกำลังกาย การป้องกัน การรักษาโรค หรือแม้กระทั่งการค้นหาโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย แอปด้านสาธารณสุขมาแรงมากเลยใช่ไหม ตั้งแต่มีโควิดขึ้นมานะคะ มันไม่ได้มีแค่แอปเดียว มันมีหลายแอปมาก เด็กๆค่อยๆนึกลองหาดูซิว่ามันมีแอปพลิเคชันอะไรบ้างนะคะ นอกจากที่คุณครูยกตัวอย่างให้ดูเนี่ย เอ่อ H for you เนี่ย ก็คือ Health for you นะคะ เอาไว้สำหรับ เห็นไหมคะ เป็นสมุดสุขภาพประชาชน หรือตัว ดอกเตอร์มีนะคะ เอาไว้ปรึกษาดูแลเรื่องสุขภาพเช่นกัน ตอนนี้ถ้ามาแรงสุดๆเลยก็ต้องเป็นหมอพร้อมใช่ไหม หมอพร้อมก็เป็นด้านสาธารณสุขเช่น เช่นกันนะคะ เด็กๆลองนึกซิว่านอกจากที่คุณครูพูดไปเนี่ย ยังมีแอปพลิเคชันอะไรอีก มีเยอะเลยนะคะ ค่อยๆหาดู ตัวสุดท้ายค่ะ ตัวสุดท้ายคือแอปพลิเคชันด้านความบันเทิง อันนี้มีเยอะมาก บอกเลยว่าเด็กๆให้ยกตัวอย่างมาทั้งสายชั้นยังไงก็ต้องไม่ซ้ำกันนะคะ แอปพลิเคชันด้านความบันเทิง มันเป็นแอปพลิเคชันที่สร้างมาเพื่อความบันเทิงอะ เพื่อความผ่อนคลายคลายเครียดของผู้ใช้งาน นอกจากการดูหนังฟังเพลงที่คุณครูยกให้ดูในตัวอย่างแล้วเนี่ย แอปพลิเคชันเกมนะคะ เกมก็ถือว่าเป็นการสร้างความบันเทิงเช่นกัน เห็นไหมคะ JOOX เนี่ยเราเอาไว้ฟังเพลงใช่ไหม YouTube เราก็เอาไว้ฟังเพลง เอาไว้ดูหนัง ยังมีอีกหลายตัวเลย ถ้าเกิดเป็นพูด โอ้โห แค่ แค่เกมอะ แค่คำว่าเกมคำเดียวอะ ก็มีเกมเป็นพัน เป็นร้อย เป็นหมื่นเกมแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆสามารถยกตัวอย่างแอปพลิเคชันด้านความบันเทิงได้ โดยที่ไม่ซ้ำกันได้แน่นอนนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดที่เราต้องทำวันนี้ละกัน จากที่คุณครูพยายามเกริ่นเข้าไปในแต่ละด้านนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยยกตัวอย่างแอปพลิเคชันค่ะ ทั้งสามด้านที่คุณครูพูดถึงเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา ด้านสาธารณสุขนะคะ และก็ด้านความบันเทิง มาแค่คนละสองแอปพลิเคชันเองนะคะ โดยที่ไม่ให้ซ้ำกัน ไม่ให้ซ้ำกันในที่นี้คือไม่ให้ซ้ำกับเพื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นใครตอบก่อนได้เปรียบนะคะ ใครตอบก่อนได้เปรียบก่อนแน่นอน ห้ามซ้ำกับเพื่อนนะคะ แล้วก็ห้ามซ้ำกับคุณครูที่คุณครูยกไปเมื่อกี้นี้นะคะ คอมเมนต์ตอบลงในกลุ่ม Facebook ได้เลย หลังจากคุณครูโพสต์ภาพนี้นะคะ เด็กๆสามารถมาคอมเมนต์ได้เลย คนละสองแอปพลิเคชัน แต่คุณครูมีข้อยกเว้นให้ เออ คุณครูอนุญาตให้สามารถตอบด้านสาธารณสุขซ้ำกันได้ เออ ให้ ให้หนึ่งข้อนะคะ เพราะฉะนั้นด้านการศึกษากับด้านความบันเทิง ทุกคนห้ามซ้ำกันนะ ห้องนึงเนี่ย สี่สิบ คนเนี่ย แปดสิบ แปดสิบ แอปเนี่ย ชิลๆมาก ด้านความบันเทิงเยอะเหลือเกิน ด้านการศึกษาก็เยอะนะ เด็กๆอย่าดูแบบว่าคิดว่าเฮ้ยนึกไม่ออกครู รอบตัวเราเนี่ยค่ะ Google Meet Google เอ่อ Zoom เอยอะไรพวกนี้เป็นด้านการศึกษาหมดเลยนะ อะไรก็ตามที่มันดูแล้วแบบว่าเฮ้ยมันให้ความรู้เนี่ย เราจับใส่ด้านการศึกษาได้หมดเลยลูกนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใครตอบก่อนได้เปรียบแน่นอน เพราะฉะนั้นหลังจากคุณครูโพสต์ภาพนี้แล้วรีบไปคอมเมนต์คำตอบกันได้เลยจ้า สำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ